สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมากับช่อง Ziselbeauty ต้องบอกก่อนว่าวันเนี้ยอยู่ไต้หวันแล้วในห้องไม่มีหน้าต่างเลย แสงก็เลยแบบน้อยมากๆนะคะ อันนี้ก็คือต้องใช้แบบกระจกแต่งหน้ามาส่องไฟช่วย แล้วก็ให้ดูสภาพผิวโดยรวมตอนนี้ก่อนนะคะ ก็คือจะมีรอยสิวแล้วก็มีสิวอักเสบตรงขานะคะ อ่ะอย่างลืมพูดไปว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะคะ เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ ตัว Tom Ford Cushion ซึ่งคือทรายซื้อมาสักพักแล้ววันนี้ซื้อจากเคาน์เตอร์ที่ไทยนะคะ แต่แบกมาเพื่อรีวิวที่นี่ด้วยซื้อมาเพราะเพื่อนบอกว่ามันดีมากนะคะ แล้วเพื่อนทรายก็คือเป็นคนที่หน้ามันแล้วก็เหงื่อออกมาอะไรเงี้ยนางเลยบอกว่าแบบเหมือนยี่ห้ออื่นมันไม่ติดแล้วถึง Tom Ford จะแพงอะแต่มันแบบทนจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยอ่ะจัดไป แล้วก็คือวันนี้เหมือนไม่ได้เอา primer ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะ คือลง skincare แล้วเหลือ กันแดดเดี๋ยวลงกันแดดก่อน คอส อาร์ เอ็กซ์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว cushion กันนะคะ คือเขาจะมีซองผ้ามาให้แล้วก็มีตลับอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะมีตัว refill ให้หนึ่งตลับ คือสำหรับราคา สามพันห้าร้อย คือมันแพงกว่ารองพื้นของเขาเองนะสำหรับราคานี้มันก็ควรมี refill แหละเอาจริง นี่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะทรายไปลองที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ให้พนักงานช่วยเลือกเบอร์มาให้นะคะ ซึ่งได้มาเป็นเบอร์สี่นะคะ เบอร์ สี่จุดศูนย์ Fawn นะคะ อันนี้สี สีก็จะเป็นแบบ ไปทางขาวกลางๆติดเหลืองนิดนึงนะคะ คือจำได้ว่าเหมือนลองอยู่สองเบอร์แล้วรู้สึกว่าอีกเบอร์หนึ่งมันแบบ สามจุดห้ามั้งมันแบบขาวไปหรือเหลืองไปไม่รู้ เออ ก็เลยเอามาเป็นเบอร์นี้แทนนะคะ ก็แบบดูเนื้อมันก็เนียนสนิทกับผิวดีนะ ลงให้ดูนะคะ อันนี้ก็พับ cushion ดูเป็นพับปกติทั่วไป นี่นะคะ รู้สึกมันก็มีความเป็นธรรมชาติค่ะ จะเห็นว่ามันปกปิดรอยแดงค่อนข้างได้ แต่ว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ยยังเห็นอยู่นะคะ ก็คือรู้สึกมันเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ด้านที่ลงแล้วนะคะ อันนี้ด้านที่ยังไม่ลง ก็จะเห็นว่ามันดูผิวสม่ำเสมอมากขึ้นใช่ไหม ซ่อนรอยแดงได้นะคะ แต่ว่าพวก รอยสิวอาจจะยังเห็นอยู่ เดี๋ยวลองมา เดี๋ยวเราค่อยมาลง layer ที่สองเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวลงทางหน้าก่อน คือทรายรู้สึกว่าตอนนี้มันให้ความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรา ขอเบรกสักครู่ โอเค เดี๋ยวมาลง layer ที่สองกันนะคะ รอยสิวตรงเนี้ยเราก็คืออยากให้มันปิดได้เยอะกว่านี้หน่อย คืออันนี้ลงไปสอง layer นะคะ ใช่รู้สึกว่ามันค่อนข้างไปทาง finish ที่แบบปกปิดแบบ medium coverage ไม่ได้หนามากนะคะ แบบไม่ถึงกับ full coverage มากยังเห็นรอยสิว อยู่นะคะ แล้วก็ finish ค่อนข้างไปทาง matte นะ มันแบบ ทำไมรู้สึกมัน coverage มันน้อยจัง เดี๋ยวขอย้ำรอบที่สามเฉพาะตรงที่มีรอยสิวนะคะ พอรู้สึกมันไม่น่าปกปิดไปได้มากกว่านี้แล้ว ก็เลยคิดว่าการปกปิดของมันน่าจะได้แค่ กลางๆเนาะ เราก็จะไปแต่งอย่างอื่นแล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะแค่นี้ ถ้าอยากปิดรอยสิวคงให้มันปิดกว่านี้คงต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะ ตอนนี้นะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ โดยรวมก็ค่อนข้าง matte นะคะ แล้วก็ เอ่อทราย น่าจะแบบออกไปข้างนอกทั้งวันนะคะ ตอนวันนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะคะ น่าจะกลับมาอีกทีก็คืออาจจะดึกเลย ก็เดี๋ยวไว้ถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ คือขออัปเดตสภาพหน้าหน่อยนะคะ คือตอนบ่ายประมาณห้าโมงนะคะ ใส่กลับมาที่ห้อง คือใส่ออกไปประมาณบ่ายสองแล้วห้าโมงใส่ก็กลับมาที่ห้องแล้วก็มาเติมหน้านะคะ ซึ่งก็เปลี่ยนแป้งเป็นตัวนี้แทนนะคะ เพราะรู้สึกว่า ตรงดรพงที่ใช้นะคะ รู้สึกตรงจมูกมันแบบเอาไม่อยู่นะคะ มันเหมือนมันหลุดใส่ก็เลยใช้แป้งตัว นี้นะคะของ The Face Shop ซึ่งตัวเป็นตัวที่ทรายชอบแล้วก็แบบ ใช้บ่อยนะ แล้วก็ แล้วก็คือเมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ ก็เลยแบบลองดูมาสค์รู้สึกมันก็หลุดติดมาสค์เยอะอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะ แป้งหรือวันนี้ไม่ได้ลง primer ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าตัวรองพื้นก็ดูหลุดพอสมควรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว คือเมื่อกี้แอบส่องกระจกมาแล้วนิดนึงนะคะ รู้สึกว่า แบบตรงจมูกมันหลุดอะ ใช่จ้า ตรงจมูกหลุดมันคาบเลยอะ แย่มาก โอ้ my god คือเห็นไหมอะว่ามันเป็นคราบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คือแบบเหมือนตรงนี้มันหายไปเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นคราบนะคะ ตรงที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือจมูกนะคะ คือตอนนี้มันไม่ค่อยมีแสงแต่ว่าคือน่าจะพอเห็นแล้วว่ามันเป็นคราบ แล้วเมื่อกี้ใส่ส่องในห้องน้ำไกลๆนะคะ ก็ยังเห็นมันเป็นคราบ แล้วตรงคางก็มีเลือนเลือนหลุดไปบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเพิ่งเติมหน้าไปตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ห้าทุ่ม ก็ประมาณเออ ก็เอ้ย ไม่ใช่ดิ เติมหน้าไปประมาณตอนประมาณ เออ ประมาณห้าหกโมงนะคะ ก็ประมาณห้าชั่วโมงแล้ว แต่ทรายรู้สึกว่าตอนบ่ายมันก็หลุดไปแล้วรอบนึง แล้วตอนนี้ก็หลุดไปรอบนึง แต่เอาจริงตอนนี้จะยังไม่โทษรองพื้นนะคะ คือเพราะว่าตัวแป้งของดรพงษ์ ที่ทรายใช้อะ คือทรายลองใช้มาก่อนอันนี้สองวัน แล้วแบบถ้าสมมติมันเอาไม่อยู่ทั้งสองวัน เราก็คือใช้รองพื้นตัวอื่นด้วยนะคะ ทั้งสองวันเลย ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใช้แป้งที่เรารู้สึกโอเคนะคะ เราอาจจะใช้ base makeup คู่ด้วย เพราะว่าปกติเวลาทำรีวิวอะทรายก็จะใช้แป้งที่ทรายรู้ว่ามันโอเคเนาะ แล้วก็ใช้ primer ด้วย แต่รอบนี้คือไม่ได้เอา primer มาไต้หวันด้วยนะคะ ก็เลยแบบใช้แบบไม่มี primer คือส่วนตัวคิดว่าปัญหาอาจจะไม่มาจากการไม่ใช้ primer หรอกแต่คิดว่าน่าจะเป็นที่แป้งมันอาจจะแบบ ไม่ถูกกับหน้าหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนแป้งดูนะคะ เพราะรู้สึกว่า มันไม่น่าเป็นคราบขนาดนี้สำหรับอะไรที่ราคา ตั้งสามพันห้าแต่ด้วยความแล้วเราก็สงสัยแป้งมาสองสาม วันแล้วว่ามันน่าจะเป็นอยู่ที่แป้งไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาลองใหม่ ตอนนี้จะสามทุ่มแล้วนะคะทรายแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายสองนะวันนี้ ต้องบอกก่อนอื่นว่าวันนี้ก็เติมหน้าทั้งวันนะคะ คือมีปัญหาตรงเดิมเลย คือจมูก เรารู้สึกว่า มันเป็นคราบอะมันหลุดอะ ก็เลยแบบไม่รู้ว่าเป็นที่แป้งเป็นที่รองพื้นหรือเป็นที่ primer นะคะ คือแบบไม่อยู่เลยอะไม่รู้เห็นเปล่าแต่ว่านี่คือมันหลุดแล้วนะคะ แล้วก็แบบ เห็นรูขุมขนชัดมากเลยแบบ ก็เดี๋ยว จะลองครั้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอกลับไปไทยก่อนแล้วก็ ขอมาลงผิวดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ primer ตัวที่คุ้นที่ไทยนะคะ แล้วลองกับสภาพอากาศที่ไทยก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแบบสภาพผิวหน้าเราหรืออะไรช่วงนี้แต่แบบ รู้สึกมันแบบหลุดไปหมดแล้วมั้งเนี่ย แล้ววันนี้ก็ touch up เติมแป้งไปสองรอบเลยนะคะ ตรงจมูก ตรงคางมีเลือนๆบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้ก็คือสำหรับราคาฉันก็คาดหวังว่ามันจะได้กว่านี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าทำไมปัญหาเยอะจังเลยวะ เดี๋ยวกลับไปลองที่ไทยรอบสุดท้ายแล้วก็จะจบรีวิวแหละ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าวันนี้โอเคขึ้นโดยรวมไม่ค่อยเป็นคราบนะคะ แต่ก็มีเลือนบ้างตรงคางนะคะ วันนี้ไม่ได้ เติมแป้งทั้งวันแล้วก็ออกไปข้างนอกประมาณ ประมาณแปดชั่วโมงได้นะคะ แต่โดยรวมก็คือรู้สึกว่า โอเค มันอาจจะแบบไม่ถูกกับ primer กับแป้งที่ใช้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่วันนี้รู้สึกว่า ไม่ได้เป็นคราบมากนะคะ แต่ก็ มีมันช่วงที่โซนบ้างนะคะ แล้วก็ อย่างที่เห็นว่าเลือนตรงข้างนะคะ แต่โดยรวมก็โอเคแหละ แต่แค่แบบสำหรับราคาเราอาจจะคาดหวังมากกว่านี้มั้ง ก็เดี๋ยวตัวนี้อาจจะลอง test ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุชชั่นของ Tom Ford อาจจะลงโพสต์รีวิวอีกทีนึง หลังจากแบบได้ใช้แบบหลายๆครั้งเดี๋ยวเราขอลองกลับไปใช้ที่ไทยด้วยนะคะ